สวัสดีครับ นั่นคือผมเองครับ เห็นแค่หน้าปกก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่อายุ 80 ปีขึ้นไป ฮ่าฮ่าใช่ครับ คลิปนี้ไม่เหมาะกับคนดีนะครับ ต้องใจเกเรเหมือนผม เท่านั้นถึงจะสามารถดูได้ แล้ววันนี้ผมก็ได้มาเอาชีวิตรอดกับแม่สาวน้อยคนหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ เต็ม TikTok เลย <laughs> แค่เห็นหน้านางก็รู้แล้วว่านางต้องการอะไร <laughs> เธอชื่ออะไรอ่ะ
อืม สวัสดีเราชื่อเจนนี่นะ
ไปตัดไม้กันเถอะ <laughs> จริงหรือเปล่า
ได้สิ
และหลังจากนั้นผมก็ไม่รอช้ารีบไปตัดไม้อย่างไวเพื่อสร้างบ้านเข้าเรือนหอกับแม่นางคนนั้นทันที ในขณะที่ผมตัดไม้อยู่ผมก็ได้แต่จินตนาการไปว่าผมจะสร้างบ้านแบบไหนดีนะเธอถึงจะชอบ เธอถึงจะรักเรา เพราะเราพยายามไปเท่าไหร่ เธอก็ไม่รักเรา เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ใช่ คนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายาม ผมเลยโชว์การรักโลกไปหนึ่ง step หวังว่าเธอจะชอบถ้าไม่ชอบเราคงเข็ดไปอีกนานเงอะ ไม่ ไปจากที่นี่กันเถอะโลกนี้มันอยู่ยาก
ไปเถอะ
หลังจากที่แม่นางบอกว่าไปเถอะผมก็นั่งคิดอยู่ตั้งนานว่าไปเถอะนี่มันไปไหนในระหว่างที่ผมกำลังงงกับสถานที่ที่มีชื่อว่าไปเถอะผมก็ได้มาขุดหินเพื่อไปทำเตาผมจะได้สามารถเผาอาหารเพื่อประทังชีวิตผมต่อไปได้ ว้าว achievement ขึ้นน่ะ <laughs> เธอเอามาจากไหนอะ ขวานอะ
อ๋อ พอดีเราเห็นมีเศษเหล็กตกอยู่แถวนี้แหละ
เศษเหล็กบ้าอะไรมาตกแถวนี้
ก็เลยลองมาประดิษฐ์ดูน่ะ
ไม่หลอนยาก็เมากาวเนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะครับไม่ว่าเหล็กจะมาจากไหนเจนนี่ของผมก็ได้มีขวานใช้แล้ว <laughs> เยอะ เฮ้ยมีเหล็กหล่นอยู่แถวนี้จริงว่ะเรามาสร้างบ้านกันเถอะครับมันเสียเวลามากละ ขึ้นเสาก่อนในสภาพแวดล้อมในเกม Minecraft ผมชอบสร้างบ้านอยู่แถวพื้นราบมากที่สุดเลยมีใครชอบแบบผมบ้างครับหมายถึงชอบเจนนี่นะ <laughs> รู้สึกว่าไม้จะหมดนะครับผมเลยมาฟาร์มไม้ต่อมันไม่ใช่ไม้ต่อสิมันคือไม้โอ๊กเย้ย เฮ้ยซอมบี้อุ้ยน่ารักกันเนี่ยแต่ว่าต้องฆ่าครับถ้าเราไม่ฆ่าเราเฮ้ยถ้าเราไม่ฆ่ามันมันก็จะฆ่าเรานี่ นี่แน่มีเรื่องให้ผมตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเลย เฮ้ยหมูให้แครอทว่ะเกม Minecraft นี่มันบ้าไปแล้วจริงๆนะเนี่ยแต่ยังไงก็ขอบคุณนะเธอสร้างบ้านเป็นเหรอ
ก็พอได้อยู่นะ
นี่คือบ้านของเราสองคนใช่ไหม
ก็ใช่แหละจ้า
แล้วเราจะอยู่ด้วยกันเหรอ
อือฮึ
มันจะดีเหรอ2 ต่อ 2
ก็แล้วแต่นะ
เอ๊ะอยู่แค่พูดเฉยๆอ่ะกลัวเธอรังเกียจฉันน่ะ
ฉันไม่รังเกียจนายหรอก
<laughs> เขินเลยเจนนี่ไม่รังเกียจผมทุกคนงำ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 กินเนื้อเน่าโชว์เลยนะจะว่าไปแบ่งอาหารให้ภรรยาสุดที่รักดีกว่า <laughs> เรียกภรรยาเลยละกันยังมีเนื้อเหลืออีก2อันตรงนี้นะเราเหลือไว้ให้น่ะ
โอเคเลยจ้า
หลังจากที่ผมสร้างบ้านเสร็จผมก็เลยคิดว่าจะไปตามหาโลลี่เมดเฮ้ยเฮ้ยน่ารักจัดน่ารักจัดอย่างนี้ต้องตามอย่างนี้ต้องตามอย่าเพิ่งหนีฉันไปไหนสิเอ้ยโอ้ย ใช้กำลังด้วยแฮะหยุดนะเจ้าตัวเล็กหยุดเลยเฮ้ยบอกให้หยุดก็หยุดเว้ยเฮ้ยว่าแต่จะจับเจ้าตัวเล็กนี้ยังไงดีเนี่ยฮะโอ้เอ้าฉันไม่ใช่หมาเว้ยไอ้บ้าเอ้ยอย่าเพิ่งไปไหนนะ ไปแล้วหนีเข้าไปในป่าและแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่า maid เขาชอบกินเค้กนะตอนนี้ผมขาดแค่อ้อยผมมีไข่แล้วปกติผมมีอยู่2ลูกแต่วันนี้ผมได้มา3รวมกันแล้วก็เป็น5เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยมันคนละไข่นั่นไงผมเจออ้อยแล้ว และผมก็ขาดอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือข้าวผมมีเมล็ดข้าวแล้วและผมก็เอากระดูกมาทำเป็นปุ๋ย ว้าว มันโตเร็วมากเลยนะครับหลังจากนั้นผมก็ทำมันซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปซ้ำมาจนปุ๋ยผมหมดผมต้องไปหาวัตถุดิบที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือนมวัวครับผมเตรียมถังมา3ถังพร้อมเลยเย้เราไปเอานมกันเถอะ เยอะ ไม่อยากจะรู้แฮะว่ามันมี maid อยู่แถวนี้เต็มเลยอะแถวบ้านผมด้วยผมก็ไม่รอช้าครับที่จะเริ่มทำการ craft เค้กออกมาเจ้า maid ตัวน้อย damage เยอะเกินผมจะให้นางถือดาบไว้จะได้เป็นองครักษ์ของผมมาดูฝีมือการต่อสู้ของนางกัน เย้ย one kill one shot ว่ะ เดี๋ยวพวกเดียวกันเลยเยอะๆมา หลังจากนั้นผมก็ได้หาองครักษ์เพิ่มและจับนางย้อมสีผมซะน่ารักเชียวผมก็ได้กลับบ้านมาเจอบ้านที่เสร็จพร้อมอยู่แล้วเฮ้ยเมียผมแม่งเอาจัดครับ และผมก็ได้ย้อมสีผมอีกตัวหนึ่งให้เป็นสีชมพู โอ้ยเข้ากันดีเกิน
เธอกลับมาแล้วเหรอ
ใช่กลับมาแล้วน่ะ
อยากทำอะไรสนุกสนุกไหมจ๊ะ
อะไรเหรอ
ตามมานะ
ผมเดาไม่ออกเลยว่านางจะเล่นอะไรกับผมอะไรสนุกสนุกคุณผู้ชมรู้ไหมครับถ้ารู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อย
ไปหาเพชรมาก่อนก้อนหนึ่งนะ
เพชรกันหยัดอ๋อได้สิผมบอกเลยนะครับว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบลงเหมืองเท่าไหร่เผลอๆผมอาจจะหาเพชรไม่ได้เลยสักก้อนด้วยซ้ำโอ้ยในถ้ำมันน่ากลัวจังวะอยู่ที่บ้านก็ดีอยู่แล้วถ้าจะเอาเพชรไปทำอะไรผมก็งงผมก็ยืนงงในดงถ้ำต่อไปแล้วเฮ้ยเจอ creeper อุ้ย บางคุมร่างนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยจับทำเมียสบออีฮานี่ไหม ผมมีความหวังว่าผมจะหาเพชรไปได้สักหนึ่งอันก็ยังดีคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเฮ้ยซอมบี้ก็น่าเยเอ้ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไปผมก็ลงมาลึกมากๆแล้วนะครับยังไม่เจอเพชรเลย เฮ้ยเจอ skeleton อุ้ยน่ารักอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย ฮ่าเชื้อเพลิงผมใกล้หมดแล้วต้องมาขุดถ่านเพิ่มที่ถ่านผมหมดเพราะผมเป็นคนไม่เอาถ่านเย้ยเจอทองเอ้ยเจอมรกตด้วยอะเอาปิดทางก่อนเลยอะขุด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 ทองแต่ว่าเจนนี่ต้องการเพชรนี่นาแต่จะว่าไปไอ้พวกนี้ก็มีมูลค่าเหมือนกันนะเจนนี่น่าจะชอบแหละปกติเพชรจะอยู่แถวๆที่มีลาวานะ แต่ทำไมวันนี้โอ้ยเจอ creeper บ่อยจังวะแม่งเอ้ย เดี๋ยวเรียกบาคูมาเซิงเลยมันจะไม่มีสักเม็ดหน่อยจริงๆเหรอเนี่ยโอ้ยทำไมเรามาดวงซวยขนาดนี้แล้วฝั่งนี้ล่ะ มีบ้างไหม สักเม็ดหนึ่งก็ยังดี ของมันขาดอะช่วงเนี้ย ถามจริง นี่จะไม่คิดให้เพชรกันบ้างเลยเหรอเริ่มท้อแล้วนะไฟลาวาอะไรมาทะลักแถวนี้วะเนี่ยในที่ลับตาคนน่าจะมีเพชรสักหนึ่งก้อนแล้วจะโอ้โหไม่มีอะไรเลยโอ้โห เดามากหรือมันจะอยู่อีกฝั่งนึงวะ ขุดแม่ม ไม่น่ามี ไม่มีจริงๆนะแต่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความล้มเหลวอยู่ที่นั่น <laughs> จะเจอไหมเนี่ยชาตินี้ที่หาเพชรไม่เจอทุกคนน่าจะลืมกดไลค์ลองกดไลค์สิ นั่นไงผมบอกแล้วทุกคนกดไลค์เจอเพชรแล้ว <laughs> เจอตั้ง5ก้อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยรวยไปไหนเนี่ยรวยแต่เขือจริงๆเลยนะผมเนี่ยภารกิจสำเร็จคุณได้รับชัยชนะทีนี้เราก็แต่บ้าเลยเราก็แค่หาทางขึ้นจากถ้ำนี้ให้ได้ง่ายนิดเดียวก็แค่ขุดขึ้นไปข้างบน step เดิมของคนหลงทางขุดไปเรื่อยๆฟังเสียงดินถ้าได้ยินเสียงดินแสดงว่าใกล้โผล่แล้วนับ1 2 3นั่นมันเย้ยไก่ ไก่ช่วยเราเหรอ ไก่นี่นะ เฮ้ย กระโตกกระตาก ขอบใจโอ้โหเอา โดนแล้ววะ เสียงดูเหนื่อยจริง อยู่ไหนอะเจนนี่เอ้าหาเมียไม่เจอเอ้าตาย อ๋อนี่ไงฉันหาเพชรตามที่เธอบอกแล้วนะ
โอ้จริงเหรอขึ้นไปด้านบนกัน
ขึ้นอีกแล้ว งงไปดิขึ้นไปทำไมเผาทองก่อนแล้วกันนี่ ทองน่ะ
มีอีกไหมอ่ะ
มีสิ เพชร
โอ้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไปไหนอ่ะ
ผมไม่ทำต่อแล้วนะครับถ้าเกิดว่าอยากดูเนี่ยไปดูเต็มๆได้ที่ TikTok KRK Channel